สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็จะพาทุกคนเข้ามาสู่คอนเทนต์ที่เราใช้ไพ่ทำนายดวงชะตานะคะ ให้ไพ่บอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ มันเป็นจังหวะที่ดาวใหญ่ๆได้ทำการโคจรโยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีดาวแรงทำมุมเล็งกันด้วยนะคะ สมัยจึงอยากจะมาใช้ไพ่เพื่อทำนายดวงชะตาให้กับแก่ละลัคนาราศีนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยขออนุญาตสับไพ่แล้วก็ขอเลือกไพ่ให้กับตัวคุณเลยนะคะ ในช่วงที่สมัยสับไพ่นะคนสามารถตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้นิ่งทำสมาธิเพื่อให้ไพ่ที่เลือกออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณมากที่สุดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ขอเลือกไพ่ทั้งสิบใบให้กับชาวมิถุนนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สิบค่ะ เลือกไพ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะ ใบแรกค่ะ ห้าถ้วยค่ะ The Sun ค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ หก เอาราชินีเหรียญค่ะ ขออภัย แล้วก็หกถ้วยค่ะ สี่ไม้ค่ะ สิบถ้วย The Devil ค่ะ The Emperor ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหานะ และบางทีคุณมีความโดดเดี่ยวภายในจิตใจ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมปัญหาที่เราเจอแล้วไม่มีคนรอบข้างรอบตัวช่วยแก้ไขเลย เป็นตัวเราที่ต้องเผชิญ เป็นตัวเราที่ต้องแก้ไขนะคะ แต่อย่างไรก็ตามข่าวดีของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือคุณเป็นคนที่มีไฟแรงค่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถค่ะ คุณเป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะ เวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณจะทำอย่างจริงจังและตั้งใจ จนในที่สุดเนี่ยคนรอบข้างรอบตัวก็ต้องยอมรับในตัวคุณ เวลาที่คุณอยากจะก่อร่างสร้างตัว อยากจะเริ่มอะไรนะคะ ใครก็ฉุดคุณไม่อยู่ ใครก็จะมารั้งคุณไม่อยู่นะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยต้องบอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเหนื่อยมาก แต่ความสำเร็จมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่คุณได้รับมาไพ่สิบถ้วยเกิดขึ้นแบบนี้ มันไม่ธรรมดานะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ธรรมดานะคะ คุณมีความมั่นใจอย่างมากนะ คุณไม่กลัวที่จะล้มเหลวอ่ะ เนี่ย เดอะซันเกิดขึ้นน่ะ คุณไม่ได้กลัวเลย แม้ว่าคุณทำ แม้ว่าคุณลองแล้วมันจะผิดพลาด แม้ว่ามันจะล้มเหลว แม้ว่ามันจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ แต่คุณก็ยังจะดำเนินหน้าต่อไป นะฮะ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความไม่กลัว ด้วยความที่คุณมีไฟ ด้วยความที่คุณ คุณกล้าลองอ่ะ เออ คุณเปิดใจอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็น มันเป็นจุดที่จะนำพาตัวคุณไป ไปสู่ความสำเร็จได้นะ ในช่วงเดือนนี้จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น จะมีความน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ จะมีคนรอบข้างรอบตัวคอย support คอยสนับสนุน คอยผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติสนิท มิตรสหาย หรือแม้แต่คนรักคู่รักนะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในจังหวะนี้ศักยภาพความสามารถของคุณเนี่ย มันจะเข้าตากรรมการนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นถึงความสามารถของตัวคุณจนบางทีคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนหรือก้าวก้าวก้าวหน้าในด้านการงานอะไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง บางคนออกจากงานประจำเมื่อเป็นเป็นนายตัวเอง เพราะว่าสองใบนี้เมื่อขึ้นคู่กันแล้วคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน แต่มันก็ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าได้เหมือนกันนะคะ ออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเอง หรือบางทีไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ แต่หาอาชีพเสริมหาอาชีพเพิ่ม อาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อย แบ่งเวลาให้เป็นหน่อย แต่สุดท้ายคุณก็มีธุรกิจเกิดขึ้น แล้วก็มีงานประจำทำไปด้วยเป็นประมาณนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเคยเจอกับความล้มเหลวมาแล้วนักต่อนัก เจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงมาแล้วในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่พัง ธุรกิจที่ล้ม ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต้องเลิกรากันไป หรือมีปัญหากับคนในบ้านคนใกล้ตัว นะคะไพ่มันเตือนคุณว่าคุณผ่านอะไรมาอย่างหนักหน่วง แต่คุณยังยืนอยู่ได้ นั่นหมายความว่าคุณไม่ธรรมดา และคุณก็จะต้องผ่านปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้เช่นกัน แม้บางครั้งบางทีคุณจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างไม่มีกำลังใจบ้าง แต่ว่าเชื่อเลยนะคะว่าคนอย่างชาวลัคนาราศีมิถุนไม่มีใครมันล้มคุณได้นะ ในจังหวะเดือนมิถุนายนนี้จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ ตัวที่บ่งบอกว่ามีทางเลือกคือไพ่หนึ่งถ้วย นะคะจะมีสิ่งที่คุณคิดว่าอืมฉันไม่น่าจะลองอ่ะสิ่งนี้ฉันไม่ทำหรอกฉันไม่ถนัดฉันไม่ชินแต่ปรากฏว่าคุณอาจจะได้ลองก็ได้นะคะ ขอดื่มน้ำสักหน่อยนะ ทางเลือกใหม่ๆมีเข้ามาค่ะ เป็นทางเลือกที่คุณไม่เคยที่จะก้าวเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยอะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าอ่ะลองเสี่ยงสักหน่อยซิลองดูสักหน่อยซิเพราะบางทีมันจะอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้ แล้วมันขึ้นมากันกับไพ่เดอะซัน เออลองไม่ลองแล้วไม่น่าจะเสียหายอะไรนะลองดูนะคะชาวลัคนาราศีมิถุน คุณรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะลองสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มหรือสิ่งที่คุณกำลังดำเนินอยู่มันอยู่บนเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับแรงกายแรงใจของคุณทั้งนั้นเลยนะคะถ้าคุณพยายามอย่างเต็มที่สมัยก็เชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ และชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ในจังหวะนี้มันมีมุมที่คุณยังพะวงกับอดีตยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืมคุณเคยเห็นว่าอดีตคุณเคยล้มคุณเคยมีปัญหาคุณเคยมีความทุกข์ใจแล้วคุณกลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้นแน่นอนค่ะว่าทุกคนอาจจะมีความกลัวภายในจิตใจแต่ถ้าคุณสลัดความกลัวนั้นไปได้มันจะทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ไวนะ และชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังเรื่องเงินสักหน่อยนะคะแม้ว่าจะมีไพ่เหรียญเกิดขึ้นเพียงแค่ใบเดียวมันหมายถึงความมั่นคงทางจิตใจและการเงินแต่คนรอบข้างรอบตัวคนในครอบครัวเพื่อนฝูงเขามีปัญหาการเงินเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากตัวคุณก็ได้ซึ่งคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ใจอ่อนใจดีหรือเห็นอกเห็นใจให้คนอื่นหยิบยืมก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะในจุดๆนี้นะ ชาวลัคนาราศีมิถุนบางครั้งบางทีเนี่ย สมัยมองว่า คือคือเหมือนคุณยังลังเลอะไรบางอย่างอ่ะอืม คุณกลัวอะไรอยู่หรือเปล่าหรือคุณมีความลับคุณมีความรู้สึกอะไรที่มันกดดันคุณอยู่ภายในใจหรือเปล่าหรือคนรอบข้างรอบตัวคอยกดดันคุณอยู่หรือเปล่ามันทำให้คุณไม่กล้าที่จะปล่อยพลังความคิดของตัวเองออกมา คุณกลัวว่าสายตาที่มองมายังตัวคุณมันเป็นสายตาที่เฮ้ย ไอคนนี้บ้าปะเนี่ยไอไอคนนี้ทำอะไรอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณคุณแคร์สายตาคนอื่นมากจนเกินไปจนไม่ได้แคร์ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอะ อืมสมัยรู้สึกว่าชาวมิถุนเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้ปล่อยวางนะคนอื่นไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของคุณมากมายขนาดนั้นนะคะเราไม่ได้ไปขอเงินเขาเราไม่ได้ไปขอที่อยู่เขานะคะเราสู้ด้วยลำแข้งของเราเองเพราะฉะนั้นเราให้ความรู้สึกให้ความสำคัญกับจิตใจของเราจะดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังศัตรูที่มองไม่เห็นนะอาจจะมีศัตรูลับๆศัตรูที่อยู่เบื้องหลังคอยติฉินนินทาคอยใส่ร้ายป้ายสีหรือคนที่ไม่หวังดีแต่มาในคราบของคนที่พูดดีวางตัวดีอันนี้ต้องดูให้ดีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยขอเปิดไพ่พระพิฆเนศเพิ่มเติมนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะสามใบดูว่าเรื่องราวของคุณในช่วงนี้ไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารอะไรค่ะ ชาวมิถุนนะคะได้ไพ่ Cultivation ค่ะ คุณได้ไพ่ Promise the Future ค่ะ ได้ไพ่ Blessing ค่ะ จากหน้าไพ่ที่เปิดออกมานั้นนะคะ คุณ คุณมีการอ้อนวอนนะ คุณมีการขอพร คุณมีการตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างนะ คือตรงนี้ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายความว่าอ้อนวอนขอพรเพียงอย่างเดียวนะ แต่มันหมายถึงการลงมือทำด้วย แล้วคุณก็ขอให้การลงมือทำของคุณมันประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ ทุกคนคาดหวังแบบนี้ นะคะ คุณคาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำมันจะมาถูกทาง สิ่งที่คุณทำมันจะไปได้ดี สิ่งที่คุณทำมันจะบังเกิดผล ทุกคนคาดหวังแบบนี้นะคะ และชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่คุณทำอย่างเต็มที่และสมัยมองว่ามันโอเค สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะอะโดยเฉพาะอุปสรรคปัญหาคุณผ่านมาเยอะแล้วหลังจากนี้คุณตั้งเป้าหมายกับตัวเองแล้ว ว่าคุณจะทำอย่างไร คุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร คุณจะมีแนวทางอย่างไร คุณมีแบบแผนอย่างไร คุณกำลังจะเดินไปสู่แบบแผนที่คุณวางไว้ เพื่ออนาคตที่สดใสของตัวคุณเอง ซึ่งดีมากๆนะคะ อุปสรรคอะไรขวางหน้ามันรอคุณอยู่ แต่คุณไม่กลัว มันเป็น มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นมากๆอะ ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุน คือคุณเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ แต่คุณอย่าให้ความใจดีใจอ่อนของคุณมากลายเป็นอุปสรรคที่คอยกีดขวางตัวคุณนะ จงเสริมพลังความอ่อนโยนของตัวเองด้วยความเข้มแข็งนะ จงเสริมพลังความใจดีของตัวเองด้วยการก้าวไปข้างหน้า ทำทุกอย่างอย่างสุขุมนุ่มลึกนะคะ จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จได้ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวมิถุนที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณนั้น พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเนาะ ในจากไพ่ที่คุณได้มาเนี่ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆนานามากมาย ถ้าคุณไม่ท้อไม่ถอยก่อน ถ้าคุณไม่เลิกทำไปก่อน สมัยก็เชื่อว่าชาวมิถุนจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ